ครับ ถ้าพูดถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทราบว่าทุกท่านก็คงรู้จักท่านดี ในนามของพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาส วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์มั่น ท่านมีนามเดิมว่า มั่นแก่นแก้ว เกิดที่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อยังเด็ก ท่านได้ศึกษาภาษาไทย ไทยน้อยและขอมจากอาของท่าน ท่านมีความสามารถเรียนรู้ ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสนใจศึกษาประวัติศาสตร์ และนวนิยายของภาคอีสานอีกด้วย เมื่ออายุ 15 ปี ท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดโบสถ์คำบง ท่านปฏิบัติข้อวัดได้อย่างเรียบร้อยและทุ่มเทเวลา ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และพระสูตรอย่างจริงจัง แต่บวชเณรได้แค่2 พรรษา ก็ต้องลาศึกขาบท เพื่อออกไปช่วยงานทางบ้าน แต่โชคดีที่หลังจากนั้น ท่านได้มีโอกาสได้พบกับหลวงปู่เสา กันตะสีโล ท่านจึงฝากตัวเป็นศิษย์ ก่อนจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงชีวิตของท่าน ท่านได้เดินทางไปจำพรรษา ยังสถานที่ต่างๆมากมาย ทั้งในจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครพนม รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง อย่างที่ประเทศลาว ประเทศพม่า ประเทศเขมร รวมถึงสถานที่อื่นๆอีกมากมาย พระอาจารย์มั่น เป็นพระอาจารย์ใหญ่ที่เคร่งครัด และเข้มงวด กับบรรดาสานุศิษย์ ทั้งหลาย จนเป็นที่เลื่องลือว่าท่านดุและด่าเก่งมาก หากแต่การดุของท่าน เป็นไปก็เพียงแต่กริยาภายนอก ส่วนภายในนั้นเปี่ยมไปด้วยเมตตา ด้วยมุ่งหวัง จะประคองศิษย์ ให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม จากประวัติชีวิตของท่าน พบว่าบุคคลที่ท่านเคร่งครัดและเข้มงวด ด้วยมากที่สุดก็คือ ตัวของท่านเอง พระอาจารย์มั่นได้รับการยกย่องให้เป็นพระอาจารย์ใหญ่ สายกรรมฐาน มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นพระภิกษุ ที่มีข้อวัด ปฏิปทาเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวาง อาทิ หลวงปู่ดุล อตุโร หลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงพ่อพุธ ฐานิโย หลวงปู่ฟั่นอาจโร หลวงปู่ขาวอนารโย หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ตื้ออาจระธัมโม หลวงตามหาบัวญาณสัมมโน พระอาจารย์วันอุตตโม พระอาจารย์จวนกุณเชษโถ พระอาจารย์สิงห์ทอง ธรรมวโร และพระภิกษุรูปอื่นๆอีกหลายท่านที่ไม่ได้กล่าวถึง ปกติพระอาจารย์มั่นจะไม่ค่อยจำพรรษาอยู่ที่ใด มากกว่า1 ปี แต่ท่านได้พำนักที่วัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร อย่างต่อเนื่องยาวนานถึง5 ปี ซึ่งถือเป็นยุคทองของวิปัสสนากรรมฐานก็ว่าได้ ผู้คนพากันหลั่งไหลมาปฏิบัติธรรมอย่างไม่ขาดสาย ในตอนค่ำ พระเณรจากหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไป ต่างก็ถือโคมไฟมาวัดป่าหนองผือ เพื่อคอยฟังเทศน์ จากท่านพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์บุริยังบันทึกไว้ว่า เหตุที่พระอาจารย์มั่น พำนักอยู่ที่วัดป่าหนองผือ อย่างต่อเนื่องถึง5 ปีนั้น เป็นเพราะท่านมีความประสงค์ จะให้ศิษย์เก่าและใหม่ เข้ามาศึกษาเป็นการเปิดโอกาส ให้พระภิกษุสามเณร ได้เข้าใจในธรรมยิ่งยิ่งขึ้น พระอาจารย์มั่น ท่านเป็นผู้รักสันโดษ มีความเป็นอยู่สมถะเรียบง่ายมักน้อยในวัตถุ เมื่อออกพรรษา ท่านก็ชอบที่จะออกธุดงค์ เพื่อแสวงหาความวิเวก และจะออกธุดงค์ไปเรื่อย ไม่อยู่ที่ไหนนาน เพื่อจะได้ไม่ต้องยึด มั่นถือมั่นในสิ่งใด ในระหว่างธุดงค์พระอาจารย์มั่น มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติ จนหลวงปู่ดุล อตุโร ลูกศิษย์ของท่านกล่าวว่า ผู้ที่ธุดงค์ในรุ่นต่อมายังไม่เห็นมีใครถือได้เคร่งครัด เท่าท่านพระอาจารย์มั่นเลยแม้แต่คนเดียว ครั้งหนึ่งพระอาจารย์มั่นธุดงค์ ออกจากจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยการเดินเท้าเปล่า โดยนำร่ม จีนมาแทนกฎ เพราะถ้านำกฎไปด้วย คนจะทราบว่าเป็นพระธุดงค์ ก็จะมารบกวนขอเครื่องรางของขลัง ท่านได้บอกกับ พระอาจารย์วิริยังสิรินทโร ซึ่งบันทึกการออกเดินธุดงค์ของท่านไว้ว่า ท่านที่ธุดงค์โดยมุ่งหวังชื่อเสียง ลาภสักการะนั้นอย่าธุดงค์ดีกว่า เราเข้าป่าเพื่อแสวงหาธรรมปฏิบัติ ก็ควรจะยก ความกังวลทั้งหลายออกไปให้หมดเสีย เมื่อพระอาจารย์มั่น ออกจากจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็รอนแรม ผ่านมาถึงดงพญาเย็น ผ่านภูเขามากมายแต่ก็ยังไม่เห็นที่ใดเหมาะ ในการทำความเพียร จนกระทั่งมาถึง ถ้ำไผ่ขวาง ข้างน้ำตกสาริกา เขตจังหวัดนครนายก ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นป่ารกทึบ และป่าดงดิบ จึงเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมาย ทั้งเสือช้าง งูเห่างูจงอาง ระหว่างที่พระอาจารย์มั่นเดินทางไปยังถ้ำแห่งนี้ ได้พบหมู่บ้านที่ปลูกบ้านอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน มีชาวบ้านซึ่งเป็นชาวไร่อาศัยอยู่ เมื่อเห็นท่านเดินผ่านมา พวกเขาจึงถามท่านว่า ท่านหลวงพ่อครับ ท่านจะไปไหน ท่านจึงตอบว่า จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในภูเขาลูกนี้ เมื่อบรรดาชาวไร่เหล่านั้นได้รับฟังก็พากันตกตะลึง พยายามทัดทานท่าน เล่าว่าพระที่เข้าไปในถ้ำนี้ ที่ท่านกำลังจะเข้าไป มีพระที่ไปก่อนท่านมรณภาพไปแล้วถึง6 รูป แต่หลวงปู่มั่นกลับตอบไปว่า ขอให้อาตมาเป็นองค์ที่เจ็ด ก็แล้วกัน ว่าแล้วท่านก็เดินธุดงค์ไปยังถ้ำในภูเขาลูกนั้นต่อไป เมื่อไปถึงถ้ำแห่งนั้น ก็พบว่า เป็นถ้ำที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมอยู่หนาแน่น จนมืดครึ้มเป็นที่น่าสะพรึงกลัว ได้ยินแต่เสียงจักจั่นเลไลและนกร้อง ฟังแล้วน่าเวงวังเวงยิ่งนัก ยิ่งพลบค่ำ ก็ยิ่งสงัดเงียบ ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจไม่เข้มแข็งพอ อาจเป็นบ้า เพราะความกลัว ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่สำหรับท่านพระอาจารย์มั่นแล้ว ท่านชินกับสภาพอย่างนี้เสียแล้ว จึงไม่มีอะไรที่จะทำให้จิตใจของท่านเกิดหวั่นไหว ตกค่ำ ท่านก็เริ่มบำเพ็ญเพียร นั่งสมาธิตลอดคืน รุ่งขึ้นท่านก็ออกบิณฑบาตที่บ้านไร่ ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ แล้วก็นำอาหารกลับมาฉัน เมื่อฉันเสร็จแล้ว ท่านก็พักกลางวันไปราว1 ชั่วโมง แต่พอลุกขึ้น ท่านกลับรู้สึกว่าตัวหนักผิดปกติ จนท่านแปลกใจ เมื่อถ่ายอุจจาระ ท่านรู้สึกว่า ท้องร่วง อาหารที่ฉันเข้าไปไม่ย่อย ท่านจึงเข้าใจว่าพระองค์ก่อนๆ ที่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ ก็คงเป็นเพราะเหตุนี้เอง ท่านรำพึงกับตัวเองว่า ตัวเราเอง ก็เห็นจะตายแน่เหมือนกับพระเหล่านั้น ท่านจึงเร่งในการปฏิบัติภาวนายากยิ่งขึ้น เริ่มด้วยการเดินหาสถานที่ ที่จะทำให้เกิดความหวาดเสียว หมิ่นเม เพื่อให้จิตเกิดความตั้งมั่น ระวังระไว จะได้ปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุด เมื่อเหลือบไปเห็นหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง ตั้งอยู่บนปากเหว ท่านจึงเห็นว่าตรงนี้เหมาะที่สุด ท่านคิดในใจว่า ถ้าเราจะต้องตาย ขอให้ตายตรงนี้ ขอให้หล่นลงไปในเหวนี้ จะได้ไม่ต้องเป็นที่วุ่นวายแก่ใครๆ ซึ่งจะต้องมากังวลทำศพให้เรา เมื่อตั้งใจมั่นแล้ว ท่านก็ตั้งปณิธานอย่างหาญกล้าว่า เอาละ ถ้าเราไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็จะไม่ลุกจากที่นี่ที่นั่งตรงนี้เป็นอันขาด ในค่ำคืนวันนั้นเอง เมื่อท่านกำหนดจิตตามที่ฝึกฝนไว้ ปรากฏว่าจิตเกิดสว่างไสวดุจกลางวัน มองเห็นแม้กระทั่งเม็ดทราย โดยปรากฏการเห็นเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน ความผ่องใสของใจทำให้ท่านพิจารณาเห็นทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต การนั่งสมาธิคราวนี้ท่านใช้เวลาถึง3 วัน 3 คืน โดยไม่แตะต้องอาหารเลย การพิจารณาถึงกาย สติ คือการใช้สติ ไปรู้อวัยวะในร่างกายของตน เช่นผม ขน ฟัน เล็บ ว่าเป็นของไม่งาม ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ตลอดถึงธรรมะต่างๆ ได้ตัดความสงสัยทุกอย่างในเรื่องการปฏิบัติโดยสิ้นเชิง ขณะที่กำลังพิจารณาธรรมทั้งหลายนั้นเอง มีนิมิตหนึ่งปรากฏขึ้น คือเห็นเป็นรูปสุนัขกินนมแม่อยู่ ท่านได้ใคร่ครวญว่านิมิตที่เกิดขึ้นนี้จะต้องมีเหตุ เพราะโดยปกติ จิตขั้นนี้จะไม่มีนิมิตเข้ามาเจือปนเลย เมื่อกำหนดพิจารณาจึงเกิดญาณคือความรู้ขึ้นว่า สุนัขนั้นหาใช่อื่นไกล แต่เป็นตัวท่านเองซึ่งเคยหมุนเวียนเกิดตายอยู่ในชาติของสุนัขอยู่มานับไม่ถ้วน ท่านใคร่ครวญต่อไป จนพบสาเหตุที่เกิดเป็นสุนัข ซึ่งมาจากภพคือความยินดีในอัตภาพของตน เพราะในชาติที่เกิดเป็นสุนัขเกิดความยินดีอยู่ในภพของมัน จึงต้องอยู่ในภพนั้นต่อไป กล่าวได้ว่า กลางป่าคืนนั้น พระอาจารย์มั่น ได้นำเอาอาการระลึกชาติ ในการที่ได้เกิดเป็นสุนัข พบแล้วพบเล่านั้นมาเป็นเหตุ พิจารณาให้เกิดความแจ่มแจ้งขึ้นในจิตใจนั้นเอง การเดินธุดงค์ของท่านพระอาจารย์มั่น นอกจากพระภิกษุสงฆ์ ต่างๆที่เดินธุดงค์จะพบพาน กับสิงสาราสัตว์ ภูตผีปีศาจแล้ว บางครั้งก็ต้องประสบกับผู้ที่หวงถิ่น ที่อยู่อาศัยอีกด้วย มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งท่านพระอาจารย์มั่น ได้ออกเดินธุดงค์พร้อมกับหลวงปู่ชอบ และพระภิกษุสงฆ์รูปอื่นๆ ไปในเขต บ้านป่าเมี่ยง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อไปถึงสถานที่วิเวกแล้ว พระอาจารย์มั่น ก็บอกพระลูกศิษย์ที่ติดตามไป ให้แยกย้ายกันหาที่พัก ผ่านไปสักครู่ พระอาจารย์มั่น จึงบอกกับหลวงปู่ชอบฐานสโม ให้ไปบอกหมู่คณะว่า จะลงไปอาบน้ำทางด้านทิศเหนือของบึง และถ้าจะดื่มน้ำ ก็ให้ไปดื่มทางด้านทิศใต้ของบึง เพราะน้ำ ทางทิศเหนือ ที่หมู่คณะ พักอาศัยนี้ มีพิษ มีพญานาคมาพ่นพิษเอาไว้ ดังนั้นขอให้พระภิกษุทุกรูปอย่าประมาท ให้อยู่กันเงียบๆ และเผ่เมตตา ให้แก่เจ้าของบึง พระอาจารย์มั่นกล่าวว่า พญานาคที่อยู่ในบึงนี้ เป็นพญานาคมิจฉาทิฏฐิ เขาไม่ต้องการให้พวกเรามาพักอยู่ที่นี่ ด้วยเกรงว่าพวกเราจะมาข่มเหง รังแกแย่งชิงสถานนี้ ที่นี้ไปจากเขา เขาเลยมาแผ่พังพานพ่นพิษเอาไว้ กะว่า ถ้าพวกเราไม่รู้เผลอไปกินไปใช้น้ำเข้า พวกเราก็จะเก็บไข้ได้ป่วยกัน พอเก็บไข้ได้ป่วยแล้ว พวกเราก็จะหนีกันไปเอง เมื่อทราบเช่นนี้แล้ว หลวงปู่ชอบ จึงนำความไปบอกกับพระลูกศิษย์รูปอื่นๆ ส่วนตัวท่านเอง ก็กำหนดจิตดูพญานาคตนนี้อยู่เป็นระยะระยะ และได้เห็นว่าพญานาคตนนี้เกิดโทสะ อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ หรือทำอันตรายพระภิกษุโดยตรง ในวันแรกพระอาจารย์มั่น ทำท่าทีคล้ายกับว่าไม่สนใจ ไม่รับทราบ ว่ามีพญานาคมาพ่นพิษใส่น้ำในบึง ส่วนพญานาคเอง ก็คงคิดว่าหลวงปู่มั่น และเหล่าลูกศิษย์ ไม่รู้ถึงอาการ การกระทำของตนเอง หลังจากนั้นพระอาจารย์มั่น ได้พาพระเณรสวดมนต์เจริญเมตตา เพื่อผูกมิตรกับพญานาค และเหล่าอสรพิษทั้งหลาย เมื่อได้รับความชุ่มเย็นจากสายธารธรรมแล้ว พญานาค เกิดมีจิตใจอ่อนโยนผ่อนทิฏฐิมานะลง แต่ก็ยังไม่ยอมรับที่จะให้ผู้อื่นมายึดแย่งที่อยู่อาศัย ยังคงซุ่มดูเหล่าพระภิกษุอยู่เช่นเดิม ในวันต่อมาพระอาจารย์มั่น จึงกำหนดจิต บอกให้พญานาคเปิดเผยตัวออกมา พญานาคตกใจเป็นอันมาก เมื่อทราบว่าหลวงปู่มั่นรู้ว่าตนแอบซ่อนอยู่ดูท่าน จึงเกิดความกลัวในฤทธิ์อำนาจ เมื่อพญานาคปรากฏตัวให้เห็น พระอาจารย์มั่นจึงสอบถามว่า เหตุใด ท่านจึงมาพ่นพิษใส่น้ำในบึงแห่งนี้ พญานาคตอบว่า เพราะท่านและคณะบุกรุกเข้ามาในเขตที่ข้าพเจ้าปกครองอาศัยอยู่ ด้วยเกรงว่าพวกท่านจะมาใช้อำนาจข่มเหงรังแก เพื่อแย่งเอาสถานที่แห่งนี้ไป ข้าพเจ้าจึงต้องพ่นพิษเอาไว้ เพื่อเป็นการขับไล่พวกท่านให้ออกไปจากสถานที่แห่งนี้โดยเร็ว ท่านพระอาจารย์มั่นจึงเทศอบรมพญานาคว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ให้ได้รับความเดือดร้อน ส่งผลให้ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ขอให้พิจารณาด้วยสติปัญญา อย่านำโทสะกิเลสมาเป็นเครื่องชี้นำแนวทาง เพราะจะทำให้ตกต่ำลงไปกว่านี้อีก เมื่อพญานาคได้ฟังเทศน์ ก็เกิดความละอายใจ จึงกราบขอขมาพระอาจารย์มั่นและเหล่าลูกศิษย์ และรับปากว่า จะไม่ไปดูดเอาพิษ ที่ตนเองพ่นใส่น้ำออกไปให้หมด หลังจากนั้นพญานาคตนนี้ ก็ขอ ปวารณารับใช้พระเณร ในระหว่างที่พักอาศัยอยู่ที่นั่น และนี่คือพลังแห่งความเมตตาของพระอาจารย์มั่น ที่ไม่ว่าจะคนสัตว์ ภูตผีปีศาจหรือแม้แต่พญานาค ก็สามารถรับรู้ได้ ถึงพลังแห่งความเมตตา ของท่าน ครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการธุดงค์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน และเราจะนำ การธุดงค์ของท่าน ในตอนต่อๆไปมาเล่าให้ท่านฟัง อีก ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณ สวัสดีครับ